ครับผมมื้อนี้ก็พ้อกับผมคือเก่าเหมือนเดิมครับกับป๋องท่าพระครับ พอดีมื้อนี้มีปัญหาบักพร้าว มันเกิดเพลี้ยนะครับผมครับ เห็นบ่ครับเป็นเพลี้ย เพลี้ยตรงกลางใบเขานะครับผมเห็นบ่ครับขึ้นหลายเลยครับผมเพราะว่าผมบ่ได้ฉีดไอ้ นี่โดนแล้วนะครับผมครับ อันนี้ก็เป็นบักพร้าวไฟกันครับผมที่นี่ผมมีสูตรในการ รักษาเขาขั้นต้นนะครับเนาะครับผมแล้วเบิ่งเลยกันครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็สิมีน้ำเปล่าประมาณ5ลิตรครับผมแล้วก็เป็น ปูนแดงครับผมซื้อมาถุงละ15บาท20บาทนี่แหละครับผมครับ ก็บ่มีหยังหลายครับขั้นตอนในการเฮ็ดก็คือ หลายๆที่อาจารย์เพิ่นเคย เฮ็ดมาเนาะครับที่เราเคยเบิ่งหลายๆอาจารย์ที่เพิ่นเฮ็ดมาครับ ก็แค่เอาปูนนี่ประมาณจัก ช้อนหนึ่งนี่แหละครับผมครับ ที่ช้อนหนึ่งนี่เราแล้วก็ เอามาผสมน้ำ นะอันนี้ก็สิประมาณช้อนนี้นะครับ นี่ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะครับอันนี้ช้อนแกงผม ครับ นี่ประมาณช้อน นี่ประมาณช้อนหนึ่งแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันครับผมคลุกเคล้าเข้ากัน ครับคนๆเข้ากันเลย มือใส่มือ บีออกครับผมให้มัน ละลายนะครับบอกง่ายว่าให้มันละลายเข้ากันกับน้ำ ครับ ละลายเข้ากัน คันใส่หลายก็เพิ่มปริมาณขึ้นตามที่เราต้องการนะครับ นี่ผมสิใส่ประมาณนี้ครับประมาณ5ลิตร ครับ น่าจะเข้ากันดีแล้วครับผม ส่วนคนนี้นึงครับ ให้เขาแดงไปเลยครับผม ก็ท่านได้เห็นหลายๆสูตรที่เพิ่นใช้อันนี้ก็ปูนเคี่ยวหมาก สีขาวก็มีเด้ครับหนึ่ง ครับ ก็น่าจะใช้ได้คือกันนะครับผมแต่ว่าผมว่าสีแดงนี่มันสิมีพวกขมิ้นพวกหยังนำผมว่าน่า จะโอเคกว่าซุมมันที่เป็นสีขาวอยู่ครับผม นี่ครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่งครับผมทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่ง แล้วเราจั่งมากรองเอาไอ้น้ำใสเข้าไปสามารถไปฉีดพ่นได้เลย หรือเราจะไปผสมน้ำอีกก็ได้นะครับผม เพื่อให้เขาเจือจางลงอีกจักหน่อยก็ได้ ครับคันเราสิฉีดไปเลยถ้าสมมุติว่าผสมแล้วปั๊บนี่คันเราไปฉีดไปเลยนี่เพราะว่าในปูนนี่มันสิมี เขาเรียกว่าหยังล่ะ สารที่มันในเกาะใบไหมครับผมครับเกาะใบเนาะ เขาเรียกว่าสารเกาะใบเนาะ ครับอันบัดที่นี่ที่ผมไอ้ นั่นไว้แล้วครับผมนี่ครับ ที่ผมแช่ไปแล้วคืนหนึ่งเลยนะครับนี่ แช่แล้วคืนหนึ่งเห็นไหมครับมันตกตะกอนไปแล้ว ครับ พอมันตกตะกอนไปปั๊บแล้วผมก็สิมา เอานี่เขาออกครับผม ที่มันเป็นบ่ครับนี่ครับ เหมือนมันเป็นเกลือคล้ายๆเกลือนะครับเราตักออกเลยครับผมตัวนี้เขาสิเอาแต่น้ำใสๆเขา ครับ นี่ ทิ้งไปเลยครับ นี่เห็นบ่ครับใสติ้งเลยครับบัดทีนี้ เราก็ไปสามารถไปใส่ขวดสามารถฉีดพ่นได้เลย นะครับสูตรง่ายๆครับผม ก็บางสูตรที่ผมเฮ็ดไว้ในคลิปก็สิมีเป็นพวกเอาไอ้ หยังก็เปลือกไข่เนาะครับเนาะเปลือกไข่ไปคั่วแล้วก็เอาไป ตำนะครับให้ละเอียดผสมกับขี้เถ้าหยังก็ได้ก็เป็นอีกเป็นสูตรหนึ่งครับผมแต่นี่เป็น สูตรเร่งรัดผมเพื่อกำจัดเพลี้ยไฟนะครับผม นะครับที่มันขึ้นมาครับ อันนี้ผมสิกรองเอาน้ำใสเขาเพื่อสิไปฉีดพ่นต่อนะครับผม ก็กรองก็เพื่อบ่ให้มันไปอุดตันในอันนั้นเฮานะครับผม ในกระบอกฉีดเฮา นะครับผม นะ แล้วก็ใส่กระบอกฉีดได้เลยครับผม กระบอกฉีดตัวนี้ก็ซื้อมา99 บาทครับผม อยู่ห่างครับผมตัวนี้ใส่ได้ นะครับแล้วก็กรอกใส่ อยากให้ดีก็เพิ่มอันนั้นใส่อีกครับผมพวก ปุ๋ยพวกหยังที่มัน บำรุงดินเฮาก็เพิ่มเข้าไปนำกันนี่ก็ได้ครับผมตัวนี้เป็น สูตรสำหรับกำจัด เพลี้ยโดยเฉพาะครับ ถังนี้ประมาณ ลิตรครึ่งครับผม นี่ครับ 1.5 ลิตรนะครับ เราใส่อีกให้เต็มเลยครับผม นะครับผม มันเริ่มแตกออกมาอีกแล้วครับผมเขาจะเฮ็ดแห้งครับผม กรองแต่น้ำใสมันนี่แหละครับ สูตรนี้ใช้ได้ทุกพืชนะครับผมครับ สูตรได้พืชทุกชนิด ถ้าผู้ใดมี เคล็ดลับดีๆหรือว่าที่ดีกว่านี้ก็ แนะนำเข้ามาได้เด้อครับเด้อเป็นการแชร์ประสบการณ์กันครับผม ครับ โอ้ได้ลิตรเครื่องพอดีครับผม บัดที่นี่ก็ที่ เตรียมตัวฉีดได้ครับผม นี่นะครับ กดจักหน่อยนะครับเนาะ มันเป็นแบบ ใส่ ความดันครับ ที่นี่ ก่อนที่เฮาสิฉีดนะครับผม ก่อนที่เฮาสิฉีดนั้นเฮา ทำความสะอาดตรงที่มันได้มีเพลี้ยจักหน่อยใส่เป็นแปรงจั่งซี้ล่ะครับผม ครับ ใส่เป็นแปรง ไล่เขาออกจักหน่อยนำนะครับผมบ่ว่าสิไว้จั่งซี้เลยนะครับ คันไล่จั่งซี้ได้ก็ไล่ครับผม เพื่อให้มันได้น้อยลงนะครับผมก็บ่ได้กำจัดหลาย นะครับ คันปล่อยไว้โดนเขาสิ กินอาณาเขตไปหลายนะครับแล้วก็ลามไปกับต้นอื่นได้นะครับ โอเคที่นี่ ลาฉีดเท่ากับนี่เลยครับผม ตะแคงจักหน่อยครับผมเวลาเราฉีดรู้สึกว่าใบมันอยู่ทางนั้นบ่ครับกลัวน้ำมันสิไปขังอยู่ไอ้ โคนใบมันเราก็ต้องตะแคงเอาจักหน่อย ประมาณนี้ครับผม ตะแคงฉีดเอา ตะแคงเอาเด้อครับเด้อ ที่นี่ก็จะประมาณมือสองมือเขามาฉีดใหม่เทื่อนึงครับผม ครับหัวนิดนึง ตะแคงใหญ่ตะแคงใหญ่มันถือไอ้ โคนมันปานใดครับผม ตะแคงเลยขีดใต้ใบหยังนำนะครับผม เอาครับผมคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามแน่นอนครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปดีๆต่อไปให้เราได้เบิ่งกันเนาะครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ